อยากมีโชคต้องดูให้ชัดๆนะคะ เลขเด็ด เลขยันชัดสุดนะคะ ครั้งนี้ไม่ธรรมดาสามตัวเน้นๆ หางเดียวจัดไปนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มะลิก็ได้นำเลขอักขระยันต์โชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับแอดมินนะคะ สำหรับมะลิเห็นแล้วนะคะ เลขยันกระเป๋าโชคลาภชัดที่สุดนะคะ ครั้งนี้ดูดีๆนะคะ ชัดเจนมากนะคะท่านผู้ชม ตามความรู้สึกของมะลิชัดเจนจริงๆนะคะ มองดูแล้วก็เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ หรือว่าจะตัดเล่นสองตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ลองพิจารณาดู ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ สำหรับแอดมินแปลนะคะ ก็จะมีเลขอยู่สามตัวนะคะ ก็จะเห็นเป็นเลขหก เลขหนึ่ง เลขเก้านะคะ ดูดีๆนะคะ ตัวเลขไทยนะคะท่านผู้ชม เลขหก เลขหนึ่ง เลขเก้านะคะ ดูยังไงก็เป็นเลขไทยนะคะ เป็นไปได้ไหมว่าเป็นหกหนึ่งเก้านะคะ เลขหกหนึ่งเก้านะคะ ถ้าตัดเล่นสองตัวนะคะ ก็จะเป็น หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ สำหรับคนชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็คิดว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันก็เป็นได้นะคะ ตามที่มะลิแปลนะคะ หกหนึ่งเก้านะคะ เลขที่สวยก็คือหกหนึ่งเก้านะคะ ตัดเล่นสองตัวก็หกหนึ่งและหนึ่งเก้านะคะ ยังไงก็ตามใจท่านผู้ชมดีกว่านะคะ เพราะว่า ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็เขียนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะคะ เอาตามสายตาของท่านผู้ชม เพราะว่า ก็อาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มะลิก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ ที่ไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศเวลาปู่ท่านทำพิธีนะคะ เพราะว่าทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์บางทีก็อยู่เวรนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เลขยันกระเป๋านะคะ ปู่ท่านเจิม ปู่ท่านเขียนนะคะ ก็เด็กวัดส่งมาให้นะคะ ดูไป ใจเย็นๆสบายๆนะคะ มีโชคมีลาภร่ำรวยแน่นอนในงวดนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นปู่ท่านก็พูดย้ำเลขหนึ่งเก้านะคะ เลขมีที่มานะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภร่ำรวยนะคะ สำหรับท่านที่ จะมาทำบุญทำพิธีกับปู่ท่านนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่นะคะ ปู่ท่านเน้นนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะสำหรับญาติธรรม เอฟ ซี นะคะ ที่จะมาให้ปู่ท่านเมตตาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีให้นะคะ ไม่ว่าจะมาเจิมกระเป๋าเจิมรถนะคะ เจิมป้ายร้านค้าร้านขายนะคะ มาปลูกเสกเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ มาขอขมากรรมขออโหสิกรรมนะคะ ก็ทำพิธีหลายๆอย่างนะคะ ตามที่ท่านผู้ชมญาติธรรมเคยมานะคะ ก็คงจะรู้กันดีนะคะ จึงมะลิก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ปู่ท่านเน้นเวลาทำพิธีนะคะ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ วันนี้มะลิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ Channel ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ